ที่พี่ร่างกายแข็งแรงและนอนหลับสนิททุกคืนนะคะ ก็ได้คอร์ดิเชนนะคะซื้อ 1 แถม 2 เพียง 1,800 บาท เท่ากับวันละ 20 บาทนะคะ สแกน QR Code หรือว่า add ไลน์เข้ามาที่ Cardi Change หรือไม่งั้นก็โทรไปที่ 0962241295 ค่ะ หรือเข้าไปที่ Facebook Cardi Change ได้เลยนะคะ เรื่องลับที่เราจะคุยในวันนี้ก็คือว่าเรารู้สึกกันอย่างไร กับการที่มีความพยายามในการจะให้ยกเลิกหนี้กยศ. แล้วก็ถ้าใครเห็นใน Facebook ก็จะเห็นว่า คนที่เขาอยากให้ยกเลิกนั้น ชื่อเพจเขาชื่อนักเรียนเลว ตกลงเนี่ยพฤติกรรมของเขาเป็นไปตามชื่อไหม หรือจริงๆแล้วมันเพียงแค่ชื่อที่เขาตั้งขึ้นมาเล่นๆนะครับแล้วก็เรารู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องการที่มีคนพยายามจะให้ยกเลิกหนี้ตรงนี้นะครับเราจะคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อานนท์ศักดิ์วรวิทย์ค่ะ สวัสดีครับบอยครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงครับบอยพอพี่อ่านแล้วพี่ก็สะดุ้งพอสมควรแล้วบอยอ่านแล้วบอยรู้สึกยังไงครับ
โอ้มันเป็นการลงโทษคนที่ชำระหนี้โดย มีวินัยทางการเงินมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็มันเป็นการตัดอนาคตของลูกหลานไทย เพราะว่าถ้าเรายกเลิกหนี้จริงๆนะครับ ก็จะไม่มีเงินมาให้เด็กรุ่นถัดไปได้เรียนหนังสือได้กู้ยืมนะครับ อันนี้มันคือการทำลายอนาคตของชาติโดยตรง แล้วก็ทำลายวินัยทางการเงินของคนในชาตินะฮะมันเป็นความเห็นแก่ตัวของคนรุ่นนี้ไม่กี่คนที่จะทำให้อนาคตของประเทศดับวูบลงไปในอนาคตข้างหน้า
ทีนี้มีคนเขาพูดตรงนี้เลยเมื่อกี้บอยพูดกับว่าเห็นแก่ตัวเขาบอกว่าอ๋อนี่จะเปรียบเทียบกับโซตัสเหรอว่าฉันเคยโดนมาก่อนงั้นพวกเธอก็ต้องโดนด้วยคือเขาพูดถึงว่าคนที่ ใช้หนี้เนี่ยเหมือนกับคนที่เคยโดนโซตัสเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้องเรียกร้องให้คนอื่นต้องใช้หนี้ตามเหมือนกับว่าฉันก็จะต้องเอาคืนด้วยกันเมื่อฉันเป็นพี่ฉันต้องจัดการกับเธอเขาบอกคิดแบบนี้ก็เห็นแก่ตัว
ก็
มันไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือนกันนี่ฮะมันคนละเรื่องฮะ
โซตัสมันบังคับใช่ไหมแต่นี่มันไม่ได้บังคับให้กู้นะ
ใช่ ก็ไม่ได้บังคับให้กู้ถ้า ผมเนี่ยเป็นคนไม่เคยกู้เรียนผมมีแต่ได้ทุนเรียน
ฮะ
ก็เรียนหนังสือให้เก่งสิแล้วก็สอบชิงทุนให้ได้
คือถ้าคุณเรียนเก่งคุณได้ทุนหรือไม่งั้นพ่อแม่คุณมีตังพอคุณก็ไม่ต้องกู้แต่ถ้าเกิดคุณต้องกู้ก็ไม่มีใครบังคับ
ผมไปเรียนเมืองนอกเนี่ยไม่ได้ใช้เงินพ่อแม่เลยสักบาท
นั่นน่ะสิ
อยู่เป็น 5-6 ปีจนอยู่จนสอนหนังสือครับก็ได้เงินที่นู่นตลอด
นั่นน่ะสินะคะ อ่ะ บอยเล่าเรื่องของโครงการนี้ให้เขาฟังหน่อยว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไงถึงได้เกิดโครงการนี้ขึ้นคะ
คือโครงการนี้จริงๆเป็นโครงการที่ดีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากคณะสถิติประยุกต์ที่นิด้าเพราะว่ามีอาจารย์ท่านหนึ่งที่คณะชื่อรองศาสตราจารย์ดร.วิชิตจิระหล่อชุนกุลนะฮะเป็นคนคิดเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วก็นำเสนอสมัยรัฐบาลทักษิณมั้งครับถ้าผมจำไม่ผิด
ค่ะ ค่ะ ก่อนหน้านั้น
ก่อนหน้านั้นเหรอฮะ
เพราะพี่เป็นคนทำโฆษณา
โอเคผมจำไม่ได้แต่ว่าอาจารย์วิชิตเป็นคนทำเรื่องนี้ ทำวิจัยแล้วก็เสนอว่าควรมีกองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษานะฮะ
ค่ะ
โดยที่อาจารย์เขาก็คาดว่าเมื่อมี เอาเงินเป็นกองทุนหมุนเวียนที่เอาเงินลงเข้าไปแล้วมาปล่อยกู้ให้เด็กแล้ว เด็กจบไปทำงานก็เอาเงินเนี่ยมาใช้หนี้แล้วก็จะทำให้มีเงินเนี่ยที่ใช้หนี้เอาไปให้เด็กรุ่นถัดไปได้หมุนได้กู้นะฮะ
หมุนไปเรื่อยๆอือฮึ
แล้วพอผ่านไปสัก ระยะเวลาหนึ่งเช่น10ปี5ปีเนี่ยกองทุนจะเลี้ยงตัวเองได้รัฐบาลไม่ต้องเติมเงินอีกซึ่งกยศ.ก็ทำได้ถึงจุดนั้นแล้วนะ
ค่ะ
ไม่ต้องเติมเงินโดยอาศัยการที่จ่ายหนี้ถามว่ากยศ.เคยมีปัญหาไหมนะครับ เคยมีปัญหาเพราะว่าไม่มีคนยอมจ่ายหนี้ นะฮะเราใช้คำว่า debt repayment ratio ต่ำมากอัตราการจ่ายหนี้ต่ำมากนะฮะเพราะช่วงหนึ่งมีคนรู้สึกว่าเงินหลวงคือเงินฟรี
อือฮึ
ก็ไม่ยอมใช้หนี้กยศ.กันแล้วก็กฎหมายก็ไม่ได้บังคับ ว่าจะมีผลลงโทษยังไงปรากฏว่ากยศ.ก็ไปออกกฎหมายใหม่ที่สามารถไป เก็บหนี้จาก นายจ้างได้
อืม
สามารถยึดทรัพย์ขายทอดตลาดได้ถ้ามีสินทรัพย์นะฮะ
อือฮึ
ก็คือกยศ.ก็ทำเหมือนกับธนาคารพาณิชย์ ก็ทำให้อัตราการเก็บหนี้ได้เนี่ยดีขึ้นแล้วกองทุนก็เริ่มเลี้ยงตัวเองได้
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ทำให้สามารถปล่อยกู้ให้เด็กรุ่นน้องๆต่อไปได้ในอนาคตเพราะถามว่าเป็นโครงการที่ใช้ได้ไหมผมคิดว่าเป็นโครงการที่ใช้ได้
ดีมาก
ดีสร้างอนาคตของชาติทำให้คนได้มีโอกาสเข้าถึงโอกาสทางการศึกษามากขึ้นลดความเหลื่อมล้ำลงไป
ค่ะ ค่ะ
นะ แต่ถ้าจะทุบทิ้งโดยที่ไม่จ่ายหนี้เลยก็เท่ากับว่าต่อไปนี้ไม่มีโอกาสที่คนรุ่นถัดไปจะได้รับทุนการศึกษา
ค่ะ
โดยกู้ยืมมาเรียนละนะฮะ ถามว่ากองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษามีจุดอ่อนไหม
ค่ะ
ผมคิดว่าจุดอ่อนของกยศ.เนี่ยคือ ไม่ได้ป้องกันความเสี่ยงนะ คือการให้กู้ยืมเนี่ยนะครับเพื่อการศึกษาเนี่ยในต่างประเทศเนี่ย ส่วนใหญ่ธนาคารพาณิชย์เป็นคนทำแล้วสิ่งที่เขาจะต้องทำก็คือเขาจะต้องดู ศักยภาพในการจ่ายคืนเงินกู้เช่นสมมติว่าเด็กคนนี้เนี่ยนะครับสอบได้คะแนนเท่านี้เข้ามหาลัยนี้ได้สิ่งที่เขาจะดูต่อก็คืออัตราการมีงานทำของ
ง่ายหรือยาก
เด็กคนนี้ที่จบสาขาวิชานี้คณะนี้แล้วจะได้มีเดียน salary หรือเงินเดือน มัธยฐานต่อปีเป็นเท่าไหร่แล้วก็เด็กที่เข้าไปเรียนสาขานี้เนี่ยมีอัตราการออกกลางคันสักกี่เปอร์เซ็นต์ที่จะเรียนไม่จบเพราะฉะนั้นเขาก็เอาตัวเลขสถิติพวกนี้มาคำนวณแล้วก็ค่อยดูว่าเด็กคนที่สอบเข้าสาขานี้ได้สาขานี้ได้มีศักยภาพที่จะเรียนได้ไหมเรียนแล้วจะ
แต่ของเราเราให้ทุกสาขาเลยนะ
เราให้เกือบหมดนะฮะ
อืม
เราให้หมดโดยที่เราไม่ได้พิจารณาว่าสาขาไหนควรจะให้มั่งหรือมหาลัยไหนควรจะได้รับทุนบ้างนะฮะก็เลยมีคนบางคนเขาก็คอมเมนต์ว่าเอ้ยอย่างนี้มันไม่ถูกเพราะว่า อย่างในอเมริกาเนี่ยผมมีหลานไปเรียน high school ที่อเมริกาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เรื่องการกู้ยืมเงินเพื่อการศึกษาเนี่ย educational loan เนี่ย เขาสอนในวิชาการเงินส่วนบุคคล
อืม
ตั้งแต่ชั้นม.ปลายว่าถ้าคุณจะกู้เงินเพื่อการศึกษาคุณต้องดูก่อนว่าคุณสอบได้คะแนนเท่าไหร่
อืม
เพราะคะแนนที่คุณสอบได้มันจะทำนายได้ว่าคุณจะเรียนจบไหมหรือคุณจะออก drop out กลางคันไหมแล้วก็ พอคุณได้มหาลัยดีเนี่ย คุณก็จะมีอัตราการได้งานทำสูง
อืม
แล้วก็มีไอ้เงินเดือนมัธยฐานสูงด้วยแล้วก็จะคำนวณได้ว่าคุณจะจ่ายเงินกู้คืนได้ทั้งหมดภายในกี่ปี
สูงด้วย ค่ะ
เด็กเนี่ย ก็จะต้องรู้จักตัวเองคือในคลาสที่สอนเนี่ยหลานผมมาเล่าให้ฟังนะฮะ ให้เด็กไปหาข้อมูลว่าตัวเองอยากจะเรียนมหาลัยอะไรตัวเองได้คะแนนสอบ SAT เท่าไหร่แล้ว จบแล้วอาชีพนี้จะได้เงินเท่าไหร่คณะนี้จะได้เงินเท่าไหร่อัตราการมีงานทำเป็นยังไงเด็กหาข้อมูลมาประกอบกันแล้วก็มาคำนวณศักยภาพว่าตัวเองจะจ่ายหนี้เงินกู้ไหวไหมแล้วค่าเทอมเป็นกี่ตังค์ แล้วจะต้องผ่อนจ่ายคำนวณดอกเบี้ยด้วยยังไงบ้างนะ หลานผมมันบอกโอ้ดีมากเลยเพราะว่าทำให้รู้ตัวเองและวางแผนชีวิตตัวเองได้ตั้งแต่ชั้นมัธยมปลาย
ซึ่งประเด็นนี้บ่อยมีคนเข้ามาบอกว่าน่าสงสารเด็กที่ต้องใช้หนี้เพราะว่าอายุยังเพียงแค่10 กว่ายังไม่ถึง20ต้องมานั่งทำสัญญาการกู้เงิน
คือมันเป็นความคิดที่ฟังไม่ขึ้นเพราะว่าในสหรัฐอเมริกาเนี่ย เด็กได้เรียน
ตั้งแต่มัธยม
การเงินส่วนบุคคลตั้งแต่มัธยมต้นแล้วก็วางแผนชีวิตกันตั้งแต่มัธยม
ค่ะ
แล้วก็ เป็นเรื่องที่ดีมากที่สอนในโรงเรียนนะฮะ
ค่ะ
จริงๆเมืองไทยเริ่มเอาเข้ามานะครับผมคุยกับอดีตผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีผอ.สสวท.นะฮะดร.พรพันธ์ไวทยางกูลเนี่ย ท่านก็เห็นความสำคัญเรื่องนี้เพราะว่าใน PISA กับใน TIMSS เนี่ยมีวัดความแตกฉานทางการเงิน Financial Literacy ท่านก็เลยเริ่มให้หลักสูตรคณิตศาสตร์ของม.ปลายเนี่ยมีเรื่องการเงินส่วนบุคคล
ค่ะ อืม
เพียงแต่ว่าเนื้อหามันอาจจะยังไม่ได้เยอะมาก
ยังไม่ลึกมาก
แล้วก็เป็นคณิตศาสตร์เยอะซะหน่อยนึง
ค่ะ
แต่ว่าเอาละบ้านเราก็ปรับตัวกันไปคือถ้าเด็กเราเนี่ยมีความแตกฉานทางการเงินรู้จักเอาคณิตศาสตร์ การเงินพื้นฐานมาใช้ในชีวิตประจำวันวางแผนชีวิตตนเอง เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือที่ผมพูดว่ากยศไม่ได้ทำเรื่องนี้ก็คือว่า ก่อนกยศจะปล่อยกู้กยศน่าจะพิจารณาก่อนว่าเด็กคนนี้สอบได้คะแนนเท่านี้จะเข้าเรียนมหาวิทยาลัยนี้สาขานี้ ควรจะ ได้รับเงินกู้วงเงินเท่าไหร่แล้วจะมีความสามารถในการจ่ายหนี้คืนสักแค่ไหนซึ่งข้อดีก็คือว่าจะทำให้ การคลังการศึกษาของชาตินั้นกำหนดกลยุทธ์ทางการศึกษาแล้วกำหนดสาขาวิชาที่จะสำเร็จไว้ตรงกับที่ประเทศต้องการ
เดี๋ยวก็จะบอกว่าเหลื่อมล้ำอีกแล้ว <laughs> บอยพี่อยากให้บอยวิเคราะห์ให้ฟังสักนิดหนึ่งว่าถ้าเป็นไปตามที่เขาเรียกร้องคือมีการล้างหนี้ให้จริงๆเลยเนี่ยนะคะข้อดีมีไหมข้อเสียมีไหม
ก็ดีนะครับพรรคการเมืองบางพรรคต้องการคะแนนเสียงครับ ก็จะได้คะแนนเสียงไปอย่างท่วมท้นจาก เด็กที่ไม่ต้องใช้หนี้นะครับ
อ๋อแบบเดียวกับยกเลิกการเกณฑ์ทหารนั่นเหรอคะ
โทนเดียวกันนั่นแหละครับ
อืม
แต่ ผลเสีย ก็จะอย่างที่บอกว่าเป็นการทำลายอนาคตของชาติเพราะว่าจะไม่มี เงินให้กู้ยืมกับสำหรับเด็กรุ่นถัดไปแล้วนะครับ
เงินให้รุ่นหลัง ค่ะ
แล้วก็ข้อเสียอีกอันหนึ่งก็คือว่ามันเป็นหนี้กองใหญ่นะครับแล้วถ้าไม่ชำระเนี่ยนะฮะยกหนี้ให้หมดเนี่ยใครจะเป็นคนจ่ายจะเอาเงินของคนที่พูดมาจ่ายเหรอนะฮะแล้วก็วินัยทางการเงินการคลัง ความแตกฉานด้านการเงินก็จะหายหมดนะฮะคนที่ชำระเงินมาอย่างมีวินัยใช้หนี้จนหมดก็กลายเป็นถูกลงโทษ ส่วนคนที่ไม่ได้มีวินัยในการชำระเงินไม่มีวินัยทางการเงินกลายเป็น
พูดได้ประโยชน์
ได้ประโยชน์เต็มที่นะแล้วอย่างนี้ทำชั่วได้ดีเนี่ยกฎแห่งกรรมจะอยู่ที่ตรงไหนแล้ว
ค่ะ อืม
นิสัยของคนในบ้านเมืองเรียนรู้ในสิ่งที่ไม่ถูกต้องเหล่านี้ต่อไปเนี่ยบ้านเมืองจะเป็นอยู่อย่างไรกลายเป็นว่ามีหนี้ไม่ต้องใช้นะทั้งที่อันเนี้ย มันก็เห็นนะฮะสสในสภาบางคนเป็นหนี้กยศก็ยังไม่ยอมใช้เลยทั้งที่เงินเดือนเป็นแสนแล้วนะมันน่าอายมากเลยครับ
เงินเดือนเป็นแสนเนี่ยนะ มาดูวัฒกรรมตรงนี้ค่ะ เขาบอกการยกเลิกการใช้หนี้ครั้งนี้จะเป็นการลดปัญหาความเหลื่อมล้ำอันนี้วัฒกรรมนะ มันลดได้ยังไงเหรอ
มันลดได้ยังไงก็กลายเป็นว่าคนที่มีศักยภาพจะใช้ ก็ไม่ใช้หนี้นะฮะถามว่ามีปัญหาไหมมีบางคนที่มีสตางค์แต่กู้กยศมาปล่อยกู้ต่อก็มีนะครับเพราะดอกเบี้ยกยศแค่1% นะฮะ
เอามาปล่อยสักร้อยละ 3ร้อยละ 5กันเหรอ
เอามาปล่อย 3% 5% ต่อเดือน นะก็มีนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่ได้ลดความเหลื่อมล้ำนะครับมันจะยิ่งเพิ่มความเหลื่อมล้ำ เพราะมันจะทำให้คนบางคนรู้สึกเอาเปรียบสังคมมากขึ้น
คนหนึ่งใช้หนี้คนไม่ยอมใช้หนี้นะคะ
ใช่ครับอันนี้ยิ่งจะทำให้สังคมเดือดร้อนแล้วก็ลำบาก แต่ที่จะหนักกว่าก็คือมันไปสร้างความเหลื่อมล้ำในรุ่นถัดไปที่ไม่ได้มีเงินกู้
เงินจะไม่มีมาให้กู้แล้ว
เงินไม่มีจะให้กู้แทนที่ว่ากองทุนทำหน้าที่ในการลดความเหลื่อมล้ำให้คนจนได้มีโอกาสกู้มาเรียนก็ไม่มีโอกาสกู้มาเรียนเนี่ยทำให้ความเหลื่อมล้ำไปแผ่ขยายออกไป
คนจนจะไม่ได้เรียนนะอย่างเงี้ย
ในรุ่นถัดไปคือไอ้คนที่คิดอย่างเงี้ยหวังแต่คะแนนเสียงทางการเมืองและเห็นแก่ตัวที่สุดเลย
ค่ะ
และต้องการจะทำลายประเทศชาติ
ตอนนี้เขาก็อ้างโควิดเขาบอกว่าการที่จบแล้วก็ต้องมานั่งใช้หนี้เนี่ยมันบั่นทอนชีวิตเลยนะแทนที่จะโล่งไม่มีหนี้จะได้เดินหน้าทำงานไปอย่างมีความสุขแต่นี่กลายเป็นว่ามีภาระหนี้เขาบอกว่าภาระหนี้นั้นมันบั่นทอนชีวิต
อ๋อ แล้วคนรุ่นเก่าที่เขา ต้องใช้มาล่ะครับที่เขาทำงานผ่อนมาล่ะ ในอเมริกาเนี่ยคนเรียนหมอเนี่ยนะฮะก็ผ่อนกันทั้งนั้นแหละเพราะว่ามันแพงมากค่าเทอม นะทุกคนก็ทำแต่ว่าสุดท้ายเขาก็เก็บหอมรอมริบ จนผ่อนชำระได้หมดนะ
เอ๊ะบอยถ้าสมมติว่าเด็กจบแล้วหางานทำไม่ได้เนี่ยเขาก็มี grace period ให้ใช่ไหมไม่ใช่หมายความว่าจบปั๊บจะต้องจ่ายเลย
มีครับ มี grace period ให้ครับแล้วก็ ที่กยศพยายามจะทำก็คือพยายามจากเดิมที่เก็บหนี้ไม่ได้กยศก็ออกกฎระเบียบว่าให้สามารถหักกับนายจ้างได้หักกับหน่วยราชการได้
ค่ะ
ยึดทรัพย์ขายทอดตลาดได้เหมือนธนาคารพาณิชย์ บางข้อก็อาจจะดู พอมาเกิดภาวะโควิดแล้วก็เศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลก Great Depression ทั่วโลกก็กยศก็พยายามจะยืดหยุ่นโดยที่จะพยายามผ่อนปรนเรื่องการเก็บหนี้ให้มัน มีระยะเวลา grace period อย่างที่อาจารย์พูดแล้วก็พยายามอาจจะไม่ยึดทรัพย์ในทันทีหรืออะไรทำนองนี้ฮะเลื่อนประวิงเวลาออกไป ซึ่งก็เป็นการช่วยซึ่งผมไม่ได้ค้านนะผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ จำเป็นเพราะว่าบ้านเมืองอยู่ในภาวะลำบาก
แต่ไม่ใช่หยุดใช้หนี้ไปเลยนะ
แต่ไม่ใช่หยุดใช้หนี้ไปเลยหรือว่าไม่ใช่ยกหนี้ให้เลยอันนี้ไม่ถูกต้องนะฮะ
ชะลอได้อ่ะ
ชะลอได้นะครับ นะอันนี้ซึ่งผมว่าสำคัญนะฮะแต่ว่า สิ่งที่มันเป็นรากเหง้าของปัญหาคือ การปล่อย กู้เนี่ยไม่ได้ปล่อยตามศักยภาพในการจะชำระหนี้มาตั้งแต่ต้นที่ผมพูดบอกว่าการบริหารความเสี่ยงที่ดีที่สุดคือการป้องกันความเสี่ยง ป้องกันย่อมดีกว่าแก้ก็คือว่าสิ่งที่ผมอยากเห็นกยศทำไม่ใช่ไปตามเก็บหนี้ได้แต่ ควรจะพยากรณ์ได้เลยตั้งแต่เด็กเข้ามาสมัครวิเคราะห์ใช่ว่าเด็กคนนี้ควรจะให้กู้ไหมซึ่งจะทำให้
วิเคราะห์ความสามารถการใช้หนี้
เราเนี่ยใช้เงินอย่างคุ้มค่าอย่างที่หนึ่งอย่างที่สองเนี่ยนะครับประเทศจะได้ประโยชน์เพราะว่ามันเป็นการกำหนด นโยบาย การคลังเพื่อการศึกษาโดยที่เราจะทำให้ เราส่งเสริมสาขาวิชาที่จำเป็นต่อการพัฒนาประเทศและเป็นที่ต้องการของตลาด
ค่ะ
แล้วเราก็จะได้มหาลัยก็จะได้พยายาม ผลิตบัณฑิตในสาขาที่เป็นที่ต้องการ แล้วก็มีศักยภาพไม่ใช่ผลิตอะไรขึ้นมาแล้วจบแล้วไม่มีงานทำ
บางมหาลัยเขาก็หาทางที่ให้เด็กกู้มาเพื่อจะได้นักเรียนเยอะๆนะ
คือผมจะบอกว่าบางมหาวิทยาลัยเอกชนอยู่ได้ด้วยเงินกู้กยศ
อือฮึ
ถ้าไม่งั้นล้มละลายไปแล้ว
ถูกต้อง
อันนี้เป็นข้อเท็จจริงนะฮะแต่ว่าถามว่าโอ้โหแล้วให้เด็กเข้าไปเรียนด้วยเงินกู้กยศเยอะแยะแต่เด็กจบมาไม่มีงานทำเนี่ย ใครเป็นบาปกรรม
เขามีฝ่ายที่จะบริหารเรื่องการให้เด็กกู้ได้เลยนะ
เขามีแต่ว่าเขายังไม่ได้ทำสิ่งที่เรียกว่า credit score
ไม่ใช่เขาไม่ได้ทำอย่างนั้นเขาทำเรื่องการให้เด็กทำตามระเบียบในการที่จะทำให้ได้แล้วก็จะมีวันประกาศว่าใครได้บ้างอะไรบ้างนะคะ
คือต้องดูศักยภาพในการจ่ายคืนชำระหนี้นะครับอันนี้ผมว่าเป็นหัวใจที่ผมอยากให้กยศปรับนะฮะ
ค่ะ สมมติถ้าเกิดบอยเป็นคนที่กู้แล้วจ่ายหมดไปเรียบร้อยแล้วแล้วเกิดมีคนรณรงค์แบบนี้ สมมติบอยเป็นคนที่จ่ายแล้วบอยจะพูดกับคนพวกนี้ยังไงครับ
อ้าวแล้วอย่างนั้นที่ผมจ่ายไปเนี่ยมันก็ไม่ยุติธรรมกับผมสิอย่างนั้นผมก็สู้เป็นคนเลวไม่จ่าย แล้วก็รอจังหวะยกหนี้ให้ไม่ดีกว่าหรือ
จะไปทวงคืนไหม
จะไปทวงคืนก็ทวงไม่ได้แล้วอ่ะแต่ว่าก็มีความรู้สึกว่าผมจะรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รับความเป็นธรรมเสียเปรียบมากนะอันนี้สังคมมันจะอยู่กันยังไงนะครับ
เสียเปรียบนะ
เรื่องที่สองก็คือว่า credit score ที่ว่าเนี่ยนะครับมันมี2แบบนะแบบหนึ่งคือตอนจะปล่อยกู้กยศควรจะทำให้รู้ว่าใครที่จะมีศักยภาพที่จะจ่ายกู้ได้แต่คนที่ไม่ชำระหนี้เนี่ยตอนนี้ยังไม่เข้า สิ่งที่เรียกว่า National Credit Bureau นะฮะคือ National Credit Bureau เนี่ยNCB เนี่ยนะครับเขา มีหน้าที่เก็บประวัติการชำระหนี้ของคนแล้วถ้าเกิดว่าไม่จ่ายหนี้เนี่ยนะครับก็จะไปกู้เงินหรือว่าทำธุรกรรมทางการเงินลำบาก
ทำธุรกรรมการเงินไม่ได้
ตอนนี้กยศยังไม่ได้เข้า NCB ยังไม่ได้เข้า
งั้นคนไม่ใช้หนี้ก็ไม่มีคะแนนถูกติดลบสิ
ใช่ซึ่งผมคิดว่าก็ควรจะเข้าเพื่อให้ เป็น
คะแนนจะได้ติดลบ
จะได้ติดลบแล้วก็จะได้รู้ว่าการมีวินัยทางการเงินในการชำระหนี้เนี่ย นะเป็นสิ่งที่ส่งผลต่ออนาคตของตัวเองไม่งั้นตัวเองจะไปทำธุรกิจธุรกรรมอะไรหรือกู้เงินแบงก์ก็ทำไม่ได้เลย
ค่ะ
นะผมคิดว่ามันเป็นมาตรการลงโทษทางสังคมที่ทำให้คนเราต้องระวังเพื่อรักษาเครดิตตัวเอง ชาติเราจะอยู่ได้ต้องมีวินัยครับ ถ้าชาติเราคนเราไม่มีวินัยทางการเงินไม่มีความแตกฉานทางการเงินเลยเนี่ยชาติอยู่ไม่ได้อาจารย์อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะฮะ เพราะว่าวินัยทางการเงินทำให้เราเตรียมตัวสำหรับเกษียณเตรียมตัวสำหรับยามเจ็บป่วยเตรียมตัวสำหรับเวลาที่เรา อาจจะเรียนไม่สำเร็จ
หลายคนในประเทศไทยที่อายุ แก่ๆกันแล้วเนี่ย ขาดสิ่งที่บอยพูดเพราะฉะนั้นพอเกษียณปั๊บไม่มีบ้านจะอยู่ต้องออกจากบ้านหลวงไม่มีเงินจะใช้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้บอยมันมีข้อกล่าวหาตรงนี้ครับบอกว่า เงินของกยศเนี่ยมีมากกว่า 6,000 กว่าล้านบาทแล้วกยศได้กำไรจากดอกเบี้ยที่ปล่อยกู้เขาบอกว่านี่เป็นการแสวงหาประโยชน์จากการศึกษาชัดๆเลย
มันต้องมีผลต่างอยู่แล้วครับ นิดหน่อยในแง่ที่ว่า ดอกเบี้ยเขาก็ต้องคิดเพื่อให้กองทุนมันอยู่ได้แล้วกองทุนมันงอกเงยเพราะว่าอย่าลืมว่า เมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ยคุณเสียค่าลงทะเบียนหน่วยกิตอาจจะ 20,000 แต่วันนี้อาจจะเป็น 30,000 สิ่งที่กยศต้องคิดดอกเบี้ยก็คือว่ามันมีเงินเฟ้อทางการศึกษา
ค่ะ
ถ้าเขาไม่คิดดอกเบี้ยเลยเขาได้คืนมาเงินมันจะไม่พอสำหรับน้องในอนาคตนะครับอันนี้คือความจำเป็นที่เขาจะต้องมีดอกเบี้ยเพื่อทำให้ ต้นทุนค่าเล่าเรียนเนี่ยมันอยู่ได้ในอนาคตถ้าไม่มีดอกเบี้ยเลยเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยนะครับดอกเบี้ยมันต้องเท่ากับเงินเฟ้อทางการศึกษาที่จะทำให้มีเงินไปปล่อยกู้พอสำหรับรุ่นน้องในอนาคต อันนี้เราต้องคิดถึงคนอื่นด้วยไม่ใช่คิดถึงแต่ตัวเอง
แล้วเงินบริหารด้วยนะ ถ้าเกิดไม่มีกำไรจากดอกเบี้ยจะเอาเงินที่ไหนมาบริหาร
มันเป็นเงินต่อเงินเอาเงินบริหารแล้วก็เอาเงินไปปล่อยกู้ในรุ่นถัดไปถ้ามันไม่งอกเงยเลยแล้วค่าเทอมมันแพงขึ้นจะเอาที่ไหนไปให้คนกู้
มีคนเขาบอกว่า ล้างหนี้ให้ก็เหมือนกับว่าเราดันนโยบายการเรียนฟรีให้มันเกินกว่า12ปีนะก็คือหมายความว่าจบชั้นม.ปลายที่เป็นเรียนฟรีแล้วเนี่ย ให้เรียนต่อไปอีกจะตรีจะโทจะเอกอะไรต่างๆนานาเหล่านี้ให้เรียนฟรีกันให้หมดเลย ได้ไหม
ประเทศเราไม่ได้ต้องการคนจบปริญญาตรีโทเอกมากมายขนาดนั้นนะครับ
ค่ะ
นะแล้วก็คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตก็ไม่ได้จบปริญญาตรีโทเอกทั้งหมดคนไม่จบปริญญาก็ประสบความสำเร็จจบป.4 ก็ประสบความสำเร็จได้
ค่ะ
นะ เราจะลงทุนทางการศึกษาจน ไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงมันก็ไม่ได้นะอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นการสูญเปล่านะผมยกตัวอย่างง่ายๆนะถ้าคุณบอกว่าอยากเรียนอะไรต้องได้เรียนแล้วต้องได้เรียนทุกอย่างด้วยนะ อย่างนั้นอ่ะเอาคนโง่ๆไปเรียนแพทย์เนี่ย ผลเสียมากกว่าผลดีนะเพราะเราจะได้หมอโง่ๆมารักษาคนแล้วตาย นะฮะ
นี่บอยได้เห็นเพจนั้นไหมมีคนเขาบอกว่าทำไมจะกำหนดให้นิติศาสตร์สอบเนได้เท่านั้นทำไมคนอื่นเขาอยากจะลองสอบบ้างทำไมไม่ให้สอบ
ก็มันเป็นวิชาชีพ
นั่นน่ะสิ ตกลงนี้เขาจะให้คนไม่เรียนวิศวะมาสร้างตึกอ่ะ
มันเป็นวิชาชีพ ก็เนี่ยฮะคือแต่ละอันมันต้องมี license มี certification มีความเป็น professional หรือมีความเป็นอาชีพวิชาชีพอยู่นะฮะ
แต่เรื่องเรียนฟรีกับล้างหนี้ไม่ใช่เรื่องเดียวกันนะ
ไม่ใช่เรื่องเดียวกันนะครับ
อย่ามาปนกันตรงนี้เลย
คือการศึกษาระดับอุดมศึกษาไม่ได้จำเป็นสำหรับทุกคนนะประเทศที่เจริญแล้วทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอย่างเยอรมันเนี่ย
นะคะ มันเป็นทางเลือกแล้วอุดมศึกษา
เขาสนับสนุน Hochschule ไอ้โรงเรียนอาชีวะด้วยซ้ำ
อือฮึ
แล้วก็ทุกคนไม่ได้ต้องจบมหาลัยนะครับแต่ถ้าคุณจบอาชีวะแล้วคุณแบบมีฝีมือจริงๆคุณได้เงินเยอะมาก
เนี่ยโครงการ EEC ของเราก็หนุนอาชีวะนะบอย
ใช่ครับคือเราไม่ได้จำเป็นต้องให้ทุกคนเข้ามหาลัยหมดเราผลิต มหาลัยจบบัณฑิตจบมหาลัยเยอะแยะแต่ไม่มีคุณภาพ
ค่ะ
แล้วก็ทำงานไม่ได้เนี่ยมันไม่มีประโยชน์อะไรกับประเทศเลยครับ
ทีนี้มีอีกเรื่องหนึ่งบอยว่าจะแนะนำกยศเขาอย่างไรมีคนเขาพูดอันนี้พี่ก็ไม่รู้จริงเท็จแค่ไหนเขาบอกว่าบางคนมีเงินมีทองมากพอไม่จำเป็นต้องกู้แต่ก็มากู้ซึ่งมันทำให้ เงินมันก็หมดไปกับคนพวกนี้บ้างแทนที่มันจะไปถึงคนจนให้มากไปกว่านี้ มันมีวิธีการจะป้องกันยังไงไม่ให้คนรวยมากู้กยศเนี่ย
ก็จริงๆเนี่ยถ้า ในต่างประเทศเขาอาจจะตรวจสอบฐานะทางการเงินของครอบครัวได้ เช่นดูจากประวัติ ในบัญชีธนาคาร
ค่ะ
ประวัติการถือหุ้นประวัติการถือครองที่ดิน นะฮะอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่อันเนี้ย เรายังไม่ได้เอาประเด็นนี้เข้ามาพิจารณาแต่ในต่างประเทศเขาอาจจะพิจารณาเรื่องนี้แล้วเหมือนกันนะฮะคือมันมี2ประเด็นประเด็นที่1ก็คือมีความจำเป็นที่จะต้องกู้ยืมไหม นะประเด็นที่2ก็คือมีศักยภาพที่จะจ่าย
ที่จะคืนไหม
ที่จะคืนไหมมันเป็น2ประเด็นที่แยกกันนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง มันก็มีคนบางคนที่เห็นว่าดอกเบี้ยถูกไปกู้มาปล่อยกู้ต่อ
อันนี้น่ากลัวนะ
ก็มีครับไม่ใช่ว่าไม่มีผมก็ได้ยินได้รับทราบได้เห็นมาอยู่
อาจารย์หลายคนก็ออกมาเห็นด้วยกับการล้างหนี้เพราะว่าเขาก็มีโยงกับเรื่องของการเรียนฟรีไม่ว่าต้องการจะเรียนอะไรก็ตามนะครับ แต่ในขณะเดียวกันหลายคนก็บอกว่ากฎหยุมหยิมมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งกฎเรื่องคนค้ำโอบอยเรื่องคนค้ำนี่พี่เห็น น้ำตาของคนที่ค้ำแล้วต้องมาใช้หนี้แทนนี่น่าสงสารเลยนะ
อยากเป็นหนี้ให้เป็นนายหน้าอยากเป็นขี้ข้าให้เป็นนายประกัน ก็เราก็เคยได้ยินคำนี้นะครับแต่ว่า คนค้ำเนี่ยก็ลำบากจริงนะ
ส่วนใหญ่เป็นครูด้วยนะ
คือ ส่วนใหญ่เป็นครูครับ
แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยพอตามหนี้จากเจ้าตัวไม่ได้ก็มาเอากับคนค้ำ
ห ลักการสำคัญก็คือว่า ต้องคัดเลือกคนมารับ เงินกู้ที่มีศักยภาพที่จะจ่ายคืนมีศักยภาพที่จะเรียนจบ
ค่ะ
แล้วจ่ายเงินได้อันเนี้ยถ้าเราทำเรื่องนี้ได้เนี่ยเรื่องค้ำจะ เป็นเรื่องรองละเพราะว่า ค้ำหรือ collateral เนี่ยนะครับหรือคนค้ำประกันเนี่ยมันเป็นแค่หนึ่งใน 5C เวลาเราบริหารเรื่องเครดิตเนี่ย
ค่ะ
เครดิต cash collateral อะไรเงี้ยนะฮะถ้าเราบริหารตัวอื่นได้ดีว่าเขาสามารถมีเครดิตดีบริหารได้แล้วก็มีศักยภาพจะจ่ายเนี่ยคนค้ำก็จะไม่เดือดร้อน
ตัวค้ำก็ไม่สำคัญเท่าไหร่แล้วครับ
ใช่
เอาละ <coughs> ก็มีคนเขาก็ประชดอาจารย์เหล่านั้นบอกว่าถ้าอาจารย์ยุเรื่องของการยกเลิกการใช้หนี้กยศ ก็ให้อาจารย์พวกนั้นเนี่ยสอนฟรีไม่รับเงินเดือนก็แล้วกัน เพราะว่ามันเป็นการผลัก ภาระให้ภาษีนะ
คือต้องพูดตามตรงว่าอาจารย์หลายคน คงมองภาพไม่ออกว่าถ้าเกิดว่า ยกหนี้ให้กยศมหาลัยที่ตัวเองอยู่เนี่ย จะต้องปิดกิจการลงในทันทีเลยนะ
ค่ะ
ยังมองไม่ออกเลยว่าตัวเองจะตกงาน เพราะว่าอะไรเพราะว่ามหาลัยบางแห่งเนี่ยอยู่ได้เพราะว่ามีเด็กกู้กยศเข้าไปเรียน นะแล้วตัวเองมีงานทำได้นี่เพราะกยศนะ
ค่ะ
ถ้าไปบอกให้ยกเลิกปุ๊บเนี่ยนะครับรุ่นถัดไปไม่มีเข้ามหาลัยเอกชนที่ว่าเนี่ย ก็มหาลัยก็จะต้องปิดแล้วอาจารย์คนนั้นก็จะต้องตกงาน ผมก็เลยบอกอาจารย์พวกนี้บางทีมันก็ดูไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยเนาะ ไม่รู้อีโหนอีเหน่เลยว่าสิ่งที่ตัวเองเรียกร้องกำลังจะฆ่าตัวเองตาย
ตกลงหาเสียงหรือหาแสง
ก็ทั้งนั้นนะฮะ
<laughs> เสียงก็เอาแสงก็
เสียงแสงก็เอาเสียงก็เอา
แต่ในขณะเดียวกันคนที่เขาไม่เห็นด้วยเขาบอกว่าเฮ้ยถ้าทำแบบนี้เท่ากับคุณผลักภาระเรื่องหนี้มาเป็นภาษีของประชาชนนะ
ถูกครับเพราะว่า เงินยอดหนี้กยศที่จะยกเลิกไปเนี่ยนะครับก็จะกลายเป็นภาระภาษีถัดไปนะฮะมันก็ไม่ได้ต่างจากภาษีที่จ่ายเพื่อใช้หนี้จำนำข้าวอะครับแบบเดียวกัน นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีหนี้ก็ต้องใช้อะครับมีหนี้แล้วยกหนี้ให้แต่คนที่ต้องใช้ก็คือรัฐบาลและประชาชนคนอื่นๆ
นั่นคือภาษีไง
ก็ภาษีเราก็ต้องจ่ายไปเพื่อจะใช้หนี้แทนคนที่เขายกหนี้ให้เขาซึ่งมันก็ ไม่เป็นธรรมอีกก็เหลื่อมล้ำอีกนะฮะมันไม่ใช่ไม่เหลื่อมล้ำอย่างเดียวมันสร้างความไม่เป็นธรรมในสังคมอย่างรุนแรง
คือปัญหาตอนนี้เนี่ยบอย เราก็รู้เราก็เห็นอยู่นะ บางคนเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มีงานทำไม่ใช่ว่าไม่มีเงินเดือนพอแต่มีงานทำและเงินเดือนเยอะด้วยแต่ยังไม่ยอมคืนเนี่ยเรามีกฎหมายจะทำอะไรกับคนพวกนี้ได้ไหม
จริงๆกฎหมายเขาก็ยึดทรัพย์ได้เขาก็หักได้ครับหักจากนายจ้างได้
แต่ทำไมยังไม่ทำอ่ะ
กยศทำแล้วนะครับ
อ๋อเหรอ
ครับทำแล้วทำไปแล้วแล้วก็มีบางคนว่าโหดเกินไป
แต่ว่ากว่ากยศจะทำนี่หมายความว่ามันต้องถึงขั้นหนึ่งแล้วใช่ไหม
ต้องถึงขั้น ใช่ครับเขาก็
ไม่ใช่หมายความว่าจู่ๆทำเลย
ใช่เขาก็ให้โอกาสเตือนก่อนหลายๆครั้ง แล้วก็ค่อยๆขยับไปทีละ step ทีละ step ครับ
แต่ทีนี้พี่ว่าที่ประชาชนเขาโกรธและโมโหในเรื่องนี้ก็เพราะว่าเขารู้ว่ามีคนบางคนที่เงินเดือนเป็นแสนแต่ยังไม่ยอมใช้หนี้กยศ
มีจริงอยู่ในสภา
นั่นน่ะสิ